ตอบคำถามนักเรียนในคอร์สนะคะ ถึงวิธีการเก็บทรงเข้านะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นกระโปรงค่ะ แล้วก็จะเก็บเข้านะคะ ข้างละ 2 นิ้วเก็บไล่ตั้งแต่ในส่วนของด้านบนค่ะ ที่เป็นขอบเอวนะคะ ยาวลงมาจนถึงชายกระโปรงเลย ก่อนที่เราจะมาเก็บเข้านะคะ เราก็ต้องดูก่อนว่าลักษณะของ pattern นะคะ ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วน อย่างตัวนี้นะคะ pattern จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนด้านบนค่ะที่เป็นขอบเอวนะคะ ด้านหน้าเนี้ยจะเป็นขอบเอวธรรมดา แล้วก็ด้านข้างจะเป็นยางยืดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น pattern ชิ้นที่1 pattern ชิ้นที่ 2 ก็คือจะเป็นส่วนของที่เป็นตัวกระโปรงนะคะ pattern เนี่ยถูกแบ่งออกเป็น 2 ส่วน เวลาที่เราแก้ค่ะ เราก็จะต้องแก้ทั้ง 2 ส่วนนะคะ แยกกัน แล้วก็ถึงจากนั้นเราถึงจะมาเย็บประกบนะคะ ในการแก้ที่แก้ตามทรง pattern เดิมนะคะ ทรงมันจะไม่เสีย งานแก้ออกมามันจะสวยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะที่เราจะทำนะคะ 1 คือเรานะคะจะต้องเลาะในส่วนของขอบเอวตัวนี้ค่ะ ออกนะคะ เลาะรอยต่อ เลาะรอยต่อค่ะที่มันเป็นส่วนที่มันติดกันกับขอบเอวด้านบนกับด้านล่างที่เป็นกระโปรงค่ะ เราต้องเลาะนะคะ ส่วนนี้ออกก่อนนะคะ ก็เลาะออกมาฝั่งละประมาณ 3-4 นิ้วอะค่ะ ตรงนี้นะคะเลาะออกมาให้มันถึงตัวที่เป็นส่วนของยางยืดตรงนี้ก็ได้ค่ะนักเรียน เลาะเข้ามานะคะ ส่วนถึงตรงนี้เลาะรอยต่อใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่2ค่ะก็คือเลาะในส่วนของที่เขาค่ะเย็บกดยางเอาไว้นะคะ ตรงนี้ด้านนอกนะคะ นักเรียนจะเห็นเลยมันจะมีเส้นที่เขาเย็บกดเอาไว้ตรงนี้เส้นนี้ ให้เราเลาะออกมานะคะ เนี่ยเส้นนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยถ้าเป็นฝั่งนี้ก็จะเห็นชัดเนี่ยเห็นไหมฝั่งนี้ค่ะ ให้เลาะเส้นที่เขาเย็บกดยางไว้ค่ะออกนะคะ เลาะเส้น เย็บกดยางออก พอเราเลาะเส้นที่เขาเย็บกดยางออกเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ เลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ ยางเนี่ยมันก็จะถูกแยกออกจากขอบเอวแล้วเนาะ เพราะว่าเส้นเย็บกดนะคะ เราออกแล้ว จากนั้นนะคะให้ตัดยางค่ะ ตัดยางด้านในนะคะ ตัดเท่าไหร่ก็ตามโจทย์ที่เราได้รับนะคะ เนาะ พอเราค่ะตัดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านบนเนี้ยมันก็คือขอบเอวเนี่ยจะเล็กลงแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะให้เรานะคะ เย็บกดค่ะในส่วนของด้านบนที่ตอนแรกค่ะที่เราได้เลาะออกนะคะ เส้นเนี้ยเส้นที่เราเย็บกดนะคะ พอหลังจากเราค่ะตัดยางเสร็จเรียบร้อยเราต่อยางใช่ไหมคะ ขอบเอวมันก็คือจะเล็กลงละ แล้วก็จากนั้นนะคะ ให้เย็บกดค่ะ เย็บกดยางเหมือนเดิมนะคะ ส่วนของด้านบนก็คือแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มาขั้นตอนที่5ค่ะ ขั้นตอนที่5ก็คือเราจะมาแก้ในส่วนของกระโปรงเนาะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะง่ายละเรานะคะ ก็วัดเข้ามาเลยค่ะ ตามที่เราได้รับโจทย์นะคะ วัดเข้ามายาวเลย แบบนี้นะคะ วัดจากด้านในแล้วก็เดินเส้นเย็บค่ะ ส่วนที่5ก็คือ วัดนะคะ วัดเส้นข้างเข้ามานะคะ แล้วก็บวกเย็บค่ะ นี่นะคะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่ 6 ค่ะ ก็คือเราจะเย็บให้ตรงเส้นนะคะ ประกบกันนะคะ เส้นที่รอยต่อที่เราเลาะไปในจุดแรกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็คือเย็บกดค่ะ เย็บประกบนะคะ เย็บประกบขอบเอว ตรงนี้ค่ะ ให้มันติดกัน ขั้นตอนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เวลาแก้เราก็จะแก้ตาม pattern เขามาแบบไหนเราจะแก้ตามแบบนั้นนะคะ ทรงจะได้ไม่เสียแล้วก็งานนะคะ ออกมาสวยแน่นอน